สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับประวัติของเด่นดอกประดู่กันนะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้นะคะ มีข่าวการเสียชีวิตของเขาออกมานะคะ ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตยังไม่มีการระบุออกมานะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติกันเลยค่ะ เด่นดอกประดู่เป็นนักแสดงตลกชื่อดัง จบการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดสุทธิวนาราม และเคยเป็นนักเรียนดุริยางค์กองทัพเรือ จนกระทั่งเด่นเข้ามาเป็นหนึ่งในนักร้องบนดนตรีลูกทุ่งและตลกคาเฟ่ในยุคเดียวกันกับเด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระดนและก็เทพโพงาม ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เด่นดอกประดู่ได้รวมตัวกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงามทำคณะตลกโดยใช้ชื่อว่าเด่นเด๋อเทพ จนกระทั่งได้ขยับขยายจากการเป็นตลกคาเฟ่สู่การแสดงละครโทรทัศน์ทางช่องสี่บางขุนพรหมและด้วยความสนิทสนมและเล่นมุกตลกง่ายๆแต่ขำขันทำให้เด่นดอกประดู่ได้รับบทนำในละครเรื่องเทพบุตรตาติ้งโหน่งซึ่งเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยที่ตลกที่ตลกคาเฟ่ได้มารับบทนำในภาพยนตร์ กระแสปากต่อปากทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดังอย่างมาก และสร้างรายได้กว่า สิบ ล้านบาท และขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในภาพยนตร์คลาสสิกของไทย และทำให้ทั้งสามคนได้แสดงภาพยนตร์ร่วมกันอีกหลายเรื่อง นอกจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้วนะคะ เด่นดอกประดู่ยังขยับมารับงานเป็นพิธีกรรายการด้านเกษตรที่มีชื่อว่าไม่ลองไม่รู้ ซึ่งเด่นเป็นพิธีกรรายการนี้นานถึง สิบสี่ ปี และหันมาทำธุรกิจโรงงานปุ๋ยและดินเกษตรผสมจนมีฐานะ ในด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ เด่นดอกประดู่ สมรสกับสุวพันธ์อุบลชาติหรือเจ๊ตือ โดยที่เด่นดอกประดู่ได้ฝากผลงานทั้งละครและภาพยนตร์เอาไว้มากมาย จนกระทั่งเริ่มยุติการแสดงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงท้ายของชีวิตนะคะ เด่นดอกประดู่ยังคงมีรายได้จากธุรกิจโรงงานปุ๋ยและดินเกษตรผสม แต่เด่นประสบปัญหาเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าความจำเสื่อม และมีข่าวหนีออกจากบ้านไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งครอบครัวได้ช่วยกันดูแลเด่นและประคับประคองจวบจนวาระสุดท้ายนะคะ ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ